สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ ไม่ใหญ่แล้วไหมชูมือสูงๆหน่อย ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห
เต้นช่วยกันนะคะเฮ้
คนมาลูกทุ่งสแควร์วันนี้มีคนหน้าตาดีไหมส่งเสียงได้แล้ว
ตื่นเต้นมากเลย
มีแดนเซอร์หน้าเวทีด้วยนะ
ชะเฮ้ ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตากลมสมวัย ฉันจะหลอกกล่าวตอนย้อนไปอายุแก่ได้ไวจ้าพอดี
สุดยอด
พอทุ่มตรงแต่งองค์เยื้องกายชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี เมื่อลมหนาวเอาพัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ
โอ้โห
ชีวิตยายแหลมหนักหนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปีทุกคืนต้องมายืนละเลงรายรำทำเพลงด้วยจังหวะดีๆเฮ้ มายักย้ายอาสาเอวก็มีซ้ายที่ขวาที่ได้ขึ้นกันกี่ละสตัง ขอเสียงคนสวยหน่อยจ้า อู้น่ารักที่สุดเลย
น่ารัก
บัดนี้ยายแหลมแก่เหลา ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงก็รังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงเจ้าแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มีคนอีสานมาเนาะขอเสียงคนอีสานนะจ๊ะ
เอาไทย ขอเสียงคนเคยเบิ่งปฐมบันเทิงศิลป์นะแล้ว พ่อกันมืออื่นเด้ออยู่บางโพพี่น้อง ฮะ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 
บัดนี้ยายแหลมแก่เหลา ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงเจ้าแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาละพัดละพง อยากดูเอวพี่เบนซ์จังเลยมีเอวไหม
ในละเอว
<laughs> ข้าแมวข้าแมว เฮ้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ฝากไว้น้ำกันแล้วกันนะครับผม cover ของ Top Light Diamond นะครับกับยายแหลมนะครับนอกจากเพลง
แมนค่ะ
cover แล้วนะครับยังมีเพลงของเจ้าของพร้อมเป็นบังคับน้องแต้วครับ
มีค่ะ เมาทรงถ่ายมืออายแต่งจ้า
ปล่อยแล้วเรียบร้อยนะครับอย่าลืมฝากติดตามเด้
ปล่อยแล้วมีผู้ใดได้ฟังไปผู้ใดได้ฟังไป
อ ฝากพี่น้องทั้งบ้านน้ำกันแล้วกันนะครับนะ
แมนค่ะฝากพี่น้องทั้งบ้านนำเด้อ
เอาเป็นว่าบ่เสียเวลานะครับผมไปฟัง
ไอายรับรางวัล
อ๋อขอบคุณมากครับ
บ่แม่นเพิ่นเอายาดมไม่เฮาหรอบ่ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ
แมนแมนเดี๋ยวนี้สั้นคือยังเนี่ย <laughs>
แล้วก็นะคะฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงยังบอกข้าในปล่อยค่ะพี่น้องค่ะ สาวโรงงานอันนี้ให้กำลังใจผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ
ขอบคุณนะครับ
จื้อได้บ่เนาะอัดไว้แล้วก็เลย
ฝาก FM 90ลูกทุ่งรักไทยแล้วก็ลูกทุ่งสแควร์ด้วยนะครับ
ผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ
สวัสดีพี่น้องทางบ้านด้วยนะครับ
นวลนงครานมานั่งเฮ็ดการเฮ็ดงานทำไมเฮ้ นวลนงครานมานั่งเฮ็ดการเฮ็ดงานทำไมสาวเอ้ยสาวไทยสาวเอ้ยสาวไทยช่างน่าเห็นใจเฮ็ดกันในโรงงาน เฮ้ โอ้แม่สาวจะเอ้ยไหนเลยต้องมานั่งเฮ็ดงานลำบากละบนแล้วก็ไม่เคยสนสู้จนฝันผ่านสงสารจริงเอ้ยโอ้แม่สาวโรงงาน มานั่งเรียงรายเหงื่อไหลเป็นทานอย่ามาเหยียบหัวกันแบ่งชั้นแบ่งนาย มีคนลองได้ด้วยนะ ลุกขึ้นหน่อยค่ะ โอ้แม่สาวสดใสหัวใจจะไม่ดำเหมือนทานรายได้พอจุนเธอส่งเป็นทุนช่วยเหลือทางบ้านหัวใจเจ้าเอ๋ยโอ้แม่สาวโรงงานน่าชมเธอไว้ชื่นใจสถาน ต้องมาจากถิ่นฐานลุยงานด้วยใจ
ขอบคุณมากครับคุณแม่ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณหลายๆจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้แม่สาวสลบชอบเชิบละอีตอนเลิกงานร วมวงหมูเฮาเปิดเพลงเบาๆร้องอยู่ในโรงงานเสียงสาวเจ้าเอ๋ยดังนกขับขาน หน้าฟังก็ไรชื่นใจสำราญเป็นสุขไม่นานเช้ามีงานต่อไป เอาเซิร์ชพี่น้องเซิร์ช ฟังอีสานออกบ่นอ มีแต่พูดตะออแต่แอไปตะหักไถนอฟังอีสานออกบ่นอ
เอาขอเสียงคนอีสานอีกรอบหน่อยแล้ว
โอ้ย
โอ้ ชื่นใจเหมือนได้อยู่บ้านเลย
เขาเอิญมีแห้งบ่ เขาเอิญมีแห้งบ่ชื่นใจนี่
มีแห้งหลาย
โอ้แม่สาวสลบเชิบเชิบแล้วอีตอนเลิกการร่วมวงหมู่เฮาเปิดเพลงบ่เมาร้องอยู่ในโรงงานเสียงสาวเจ้าเอ๋ยดังนกขับขาน หน้าฟังก็ไรชื่นใจสำราญ เป็นสุขไม่นานเช้ามีงานต่อไป ชะเฮ้
อยู่ไกลๆเห็นเบนซ์ มารุตมาเนาะ
นวลนงครานมานั่งเหตุการณ์เหตุการณ์ทำไม
ฮะฮะ
นวลนงครานมานั่งเหตุการณ์เหตุการณ์ทำไมสาวเอ้ยสาวไทยสาวเอ้ยสาวไทยช่างหน้าเห็นใจเหตุกันในโรงงานนวลนงครานมานั่งเหตุการณ์เหตุการณ์ทำไมชะนวลนงครานมานั่งเหตุการณ์เหตุการณ์ทำไมสาวเอ้ยสาวไทยสาวเอ้ยสาวไทยช่างหน้าเห็นใจเหตุกันในโรงงานนวลนงครานมานั่งเหตุการณ์เหตุการณ์ทำไม
กันทำไม
นวลนงครานมานั่งเหตุการณ์เหตุการณ์ทำไมสาวเอ้ยสาวไทยเฮ้ยสาวเอ้ยสาวไทยช่างหน้าเห็นใจ เหตุกันในโรงงาน ยังบ่เศร้าตื่นเต้นอยู่พี่น้องเอ้ยขนลุกไปเบิดแล้ว ชะเฮ้เฮ้เฮ้
ขอเสียงให้กำลังใจ FM 90.0 มาแล้วลูกทุ่งรักไทยนะครับผม
ปาด
วันนี้ถ้าไม่มีลูกทุ่งรักไทยก็ไม่มีงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับผมก็ต้อง
แมนค่ะ พี่น้องกสิบ่ได้มวน
เนาะขอบคุณพี่ๆทางทีมงานนะครับผมแล้วก็
ใช่ค่ะใช่
น้องๆทุกคนทุกส่วนด้วยนะครับน้องๆแดนเซอร์ด้วย
ขอบคุณพี่ๆแดนเซอร์ด้วยนะคะน้องๆคือพี่ๆเฮ้าพี่ๆคือเพิ่นเป็นน้องวะ <laughs> เสียงดีคักหลายนะเวทีสะออนคัก
ครับ
อะค่ะ ตามมาติดๆค่ะซิงเกิลใหม่ล่าสุดใหม่ๆหมาดๆเมาทรงถ่ายมืออายแตงค่ะ
จ้า
เข้าไปดูได้ที่ช่อง Top Line Official นะคะ
ฝากกันด้วยนะจ๊ะ Top Line Official ครับ
เพิ่นอยากเป็นเพลงสาเพิ่นว่าเอาเพลงเร็วๆเด้อ
เอาเพลงเร็วๆบ่ สักใส่เร็วๆค่อยๆลองเด้อใหญ่
เพลงนี้มอบสำหรับคนอกหักและก็กินเหล้า
เย้
ดึกเหล่าเบิดลังส่งท้ายหักพังรินพร้อมน้ำตา ไหลเลยไหลยาวออกมาฉลองหักลาว่ารักสุดท้าย เอาให้ได้เป่าน้ำเด้ออย่าห้ามมือนี้โซตายบ่แมนขี้เมาถือขี้ใส่ใจแก้วนี้มีชาย เด้ออายกับเขา งานอาจวด อีหยังคุณพี่
<laughs> เอามาเอา ให้เล่าเนี่ย
เป็นอีหยังของที่ระทึกบอก
โอ้มาเป็นตะยานนะมันสิเปียออกวะเนี่ย ขอเสียงขี้เมาได้แล้ว อย่ากินเยอะนะจ๊ะเป็นห่วง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชะ
น่ารักจังเลย
รินมาเลยเพื่อนเอาให้มันโซตายขอเมาส่งท้ายคนใจเปื้อนน้ำตา มืออากินดองบ่ได้เชิญซองแต่ตั้งใจมาซอยเมาเด้อจ้าบ่ได้ซอยงานผูกแขนป้อนใคร รินมาหลายๆเอาให้มันหงายตึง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  คนเคยซึ้งมือนี้เบิดความหมายมาเป็นสักขีวันอายมีคู่ใจ มีแหงเดแรงนี่อายมีแหงเดแรงนี่อายเอาเสาลงหลุมหยุ่มกันให้ หมุน เฮ้ บ่ได้บุญแต่ใจเสียศูนย์หักน้องเสียทาบ่ได้บุญแต่ใจเสียศูนย์หักน้องเสียทายามเบิดคาละปานี่ไม่จ่อยปันของทิมคักนอเจ็บกระดอกคือขอเกี่ยวตำใจเมาไปตายเอาให้มันคักคักลังเถื่อลืมลง ได้ ลำโพงข้างซ้ายม้วนบางไอ้กอดเขา ลำโพงข้างซ้ายม้วนบางไอ้กอดเขามือขวายกแก้วเหล่ารวมอวยชัยเป็นพยานโคศกบอกอายหอมแก้มเจ้าสาวโชว์คนร่วมง นขอศพบอกอายหอมแก้มเจ้าสาวโชว์คนร่วมงานน้องเหมือนถูกประหารอยากหมุดดินส้นสายตามมา จัดมาเอาโบกบักฟ้าห้องบึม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 ทั้งเมาทั้งน้ำตาซึมต้องพายก่อนเอ่ยคำลาอายขึ้นสวรรค์น้องเมาฉลองหักลาจากนี้สิบ่เห็นหน้าขอป้อแม่นอายออกจากหัวใจ โอ้ยอ่อนซ่อนเด้ น้ำตาไหลอาบแก้มอาบแก้มเอ้ยอาบแก้มอาบแก้มอาบแก้มเอ้ยอาบแก้มอาบแก้มหานหัวใจปาดแก้วเหล่าเหี่ยวมือนี่เสียคนเคยหักกิ่ง
ชอบจัง
เมากิ่งแม่นส่งทวนเตยมันมวนให้แน่หมอลำนำเอาน้ำยำใจคนพ่ายขอเมาแปรตายในวันนี้ขอเมาแปรตายในวัน นี้ เอาพอนเฮ็ดเฮ็ด
เฮ้ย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 
เป็นตามาดูดูอยู่ตัวละเนาะอายเนาะ <laughs> ชื่นชอบชื่นชอบ
มาหานะ <laughs>
ขอบคุณมากค่ะ
ตบมือ
ขอบคุณหลายๆค่ะโอ้ยดีใจตื่นเต้นมาท่านเศร้าจะลองจบ3เพลงแล้วอายเอ้ย
แมนบอครับน้องแต้วตอนนี้กับพระท่านเศร้าตื่นเต้นอยู่บ่
บอ <laughs>
<laughs> เอาฝากเพลงครับพี่แต้วครับ
ค่ะฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดเมาทรงถ่ายมือไอแต่งเพลงที่ผ่านไปเมื่อกี้นะคะแล้วก็ยายแหลมเด้อพี่น้องเด้อยายแหลมนะคะคันผู้ใดขี่ข้านฟังกับเปิดไว้ปิดเสียงให้พ่อให้มันได้หลายๆวิวซอยกันพี่น้อง
ครับ <laughs> เพิ่นฟังอยู่เพิ่นฟังอยู่เสียงดีประดิษฐ์เสียบ่ฟังได้จังใดน้องแต้ว
ฟัง อย่าเบาไรหนูเขิน
ไอ้หลีต่อรอ
ฟังซื้อมือวะคะ
ครับผมก็ฝากงานอยู่วงปฐมบันเทิงศิลป์นำนะครับศิลปินหลายบทบาทนะครับกับน้องแต้วศุจิตาได้ยินข่าวว่าปฐมบันเทิงศิลป์เล่นอยู่ไสนะครับพี่น้องตามไปให้กำลังใจนำคือจังลูกทุ่งสแควร์เขานี่แหละพี่น้องมาหลายๆโซชื่นดีใจแล้วเอาขอเสียงให้
ใช่ค่ะ
90.0 หน่อยแล้ว
เป็นตาหักเนาะ
น่ารักมากๆเอาเป็นว่าเป็นขอฝากงานเป็น cover ของท็อปไลน์ไดมอนด์อีกหนึ่งงานเพลงนะครับผมเป็นร้องเองนะครับของพี่ดากีนะครับ
เพลงอะไรพี่
ไม้มัธยมขอเสียงแม่ไม้หน่อยแล้ว
ชะ
เฮ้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 ดีมาก
โอ้ยคือมวนแท้ล่ะ
ไปไป วัยรุ่นทุกวัน เออเออ
อ่ะ
เออ
อ่ะ
เออเออ เออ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  ขอบคุณครับ วัยรุ่นทุกวันแต่งตัวเซ็กซี่วัยรุ่นทุกวันแต่งตัวเซ็กซี่รูปดีร่างดีโอ้ยเซ็กซี่จังเลย
อ่อนซ่อน
สวยรูปสวยร่างน่ารักสามเชยอ่ะสวยรูปสวยร่างน่ารักสามเชยเห็นแล้วรักเลยโอ้แม่สาวมัธยมเอ้ย ผมสั้นเงาสลวยหน่วยตาคิ้วคมอ่ะผมสั้นเงาสลวยหน่วยตาคิ้วคมเอวเว้าสะโพกกลมแม่สมส่วนร่างกาย เห็นแล้วอดรักอดรักไม่ได้เห็นแล้วอดรักอดรักไม่ได้ในตาสกใสโอ้แม่สาวมัธยมเมื่
มีแต่สาวมัธยมทั้งเบิดเลยอยู่ดิ
ย ยังไม่โตก็สวยนะ น่ารักน่าชมยังไม่โตก็สวยนะ น่ารักน่าชมเอวเอาสะโพกกลมมาสมส่วนร่างกาย ทำยังไงจะได้หนอมาเคลียร์คอร่างกายทำยังไงจะได้หนอมาเคลียร์คอร่างกายอยากกินแม่สามใบทำยังไงได้ เป็นแฟนม.1 ม.2 เออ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 
จ้าเฮ้
ใหญ่ๆกันจริงๆเด็กหญิงมัธยม
ว้าว เฮ้
ใหญ่ๆกันจริงๆเด็กหญิงมัธยมรูปร่างในตากลมทั้งยมต้นยมปลาย
ขอบคุณมากๆค่ะ
แขนขาหน้ากลมนมน้อยเสมอไร
พี่เบน
แขนขาหน้ากลมนมน้อยเสมอไรตาคมกลมใหญ่เกินวัยแม่ขวัญตาเอ้ยกินอะไรมาเนี่ย
พ่อใจร้ายได้นี่
กินนมกินนมกินนมหรือนงอย่ากินนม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 หรือนงอย่าถึงเจริญพันธุ์กันหนักหนามาโตเอา
อ่ะ
โตเอาเอ้ย พี่สังเกตการนงครานทุกยามเช้าพี่สังเกตการนงครานทุกค่ำเช้าร้านยาที่เธอเข้าเจ้าเข้าไปซื้ออะไรเอวกลม
ชะ ขอบคุณมากค่ะ พี่เบน
กระตกกระใจเลยผมเห็นเธอถือออกมากระตกกระใจเลยผมเป็นแผงยาคุมเอมัธยมมันชักจะยังไงอะ
รับ ตกใจคือกัน กินบำรุงร่างกายซื่อๆแล้วยาคุมค่ะ
โอ้ยบำรุงร่างกายเหรอ หน้าตาติมติมละแม่ก็ยิ้มเนียงอายเห็นท่าทางติมติมละแม่ก็ยิ้มเอียงอายโอ้โหที่ไหนได้ เป็นแม่ไม้ มัธยม เธออย่างนาหนอ เออไปเออเออ
ไป ไป
เออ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  ฝากด้วยนะจ๊ะ ไม่มัธยมของพี่ดากี้นะครับผมเพลงดังในสมัยก่อนนะครับ เอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาอีกจัดไปเลยครับอาจารย์ครับ
ปาด หมูไม่หมดแรงจริงๆ
ขอเสียงคนใส่ชุดดำหน่อยแล้ว ชุดดำเสี่ยวมาก
<laughs> สวยมากสวยมาก
เอาสวย
ป้า
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ครับได้ครับ ลองช่วยกันนะ อีกหนึ่งงานเพลง cover จาก Top Line Diamond ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ Top Line Official เด้อ อายพบน้องเป็นประจำผู้สาวชุดดำถือสปายแด
วายแดงวายแดง
ง เมื่อตะวันสิ้นแสงนั่งจองตำแหน่งโต๊ะข้างเวที
ใช่
ฟังเพลงนอกบ้านจนติด ปล่อยชีวิตเต้นตามดนตรี เบื้องหลังที่น้องทำแบบนี้เขาบอกว่ามีคนทำช้ำใจ
เฮ้ย อุ้ยน่ารักมาก
สปายออกแสงแรงฤทธิ์
ใช่
ภาพเพื่อชีวิตเล่นเพลงปีสไตล์ สตริงลูกทุ่งหมอลำโบราสีดำต่อโดยคุณลำใหญ่ มอเตอร์ไซค์ห้างเปิ้นเข้าไป รักเขาทำไมจบด้วยน้ำตาหมดแดง
ไป
น้อยดองแดงละออกแหงดีดดอง
ชะ
ดีดดองละดีดดอดีดดองเต้นยองแถวหน้าหัน เอาหน้าหันบ่เคยยานผู้อื่นเห็นเต้นละเต้นเสียงแซวผ่านเวทีเอิ้นขอน้ำดนตรีว่าอยากฟังเพลงสู่
อ้าว
ทั้งที่รู้นะ
ว่ายังไง
ทั้งรู้ว่าเขามีเจ้าของแต่หัวใจมันรำร้องไม่รู้จะห้ามอย่างไร เสียงเพลงบรรยายเรื่องราวแอบพักผัวเขาเจ้าเกรดสุดใจ
เลิศ
บอกว่าเข้ากับชีวิตคอยหลายไอ้จึงเข้าใจความเป็นมาคนดี เกือบไม่กินนะเนี่ย
บนสะพานก็เต้นได้นะคะ เฮ้
มีอย่างบุญอยู่ไหนใจบอกพี่
ชะ
มีอย่างบุญอยู่ไหนใจบอกพี่ชีวิตแฟนเสียงลีเป็นแนวนี้แต่โดน อายอยากคนดักหาบอนเธอบังเพื่อนทางสีดำมาย่างน้ำทางแจงสาวชุดดำ
อ้าว
หัวใจเจ้าแหว่ง อายขอเป็นคนเติมอยากสิพาน้องเริ่มเข้าสู่ชีวิตงานปิดฉากผู้สาวชุดดำมานั่งฟังลำกับอายยามบุญมานั่งฟังลำกับอาย ยามบุญ มีอย่างบุญอยู่ในใจบอกพี่มีอย่างบุญอยู่ในใจบอกพี่เศร้าเป็นเมียเสียงลีเป็นแฟนพี่ให้พาเพื่อเอ่ยเศร้าขึ้นเยยชดใส่ตัวเองหันมานอนฟังเพลงอยู่เดินซ่านเฮียนอาย ขอเสียงให้ลูกทุ่งรักไทยหน่อยแล้ว ขอเสียงให้ปฐมบันเทิงศิลป์หน่อยแล้ว ขอเสียงให้ท็อปไลน์ไดมอนด์หน่อยแล้
ปาดเสียงหลายก็หมอลำกับแม่นมูเจ้านี่ล่ะค่อยว่า
ว <laughs>